Training AI หรือที่เราเรียกกันว่าเราจะสอน AI ให้เขาช่วยเราหาเงินยังไงเราต้องรู้ก่อน ถ้าคุณไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรอยู่ในใจเลยว่าฉันอยากจะให้เขาช่วยทำเงินอะไร คุณก็ใช้เขาไปก่อนเพราะถ้าคุณไม่ใช้ AI คุณจะไม่เก่งจ้ะแล้วก็จะบอกว่าเหมือนหลายคนเปิด account มาแล้วสั่งให้เขาทำงานเลย แล้วคุณก็บอกว่าไหนไหนบอกว่าเขาทำงานดีทำไมผลงานที่ออกมาได้เนี่ยมันแย่มากอะไรเงี้ยเขาก็เอาสรุปมาให้จ้ะว่าเราจะไป train เขาหรือให้เขาช่วยเราหาเงินได้ยังไง หลายคนที่บอกว่าเห็นคนใช้ AI ทำเงินได้เยอะมากเลย แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ได้ยังไงอ่ะป๊อปก็เอามาเป็น step มาบอก step ที่หนึ่งก่อนstep หนึ่งให้รู้ก่อนว่าเราหาเงินจากอะไรเห็นไหมที่เราบอกอะถ้าคุณยังไม่มีเป้าหมายก็คุยไปก่อน แต่ถ้าเริ่มมีเป้าหมายแล้วอ่ะอันนี้ชัดเจน แต่ถ้ายังไม่มีเป้าหมาย ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรจับหนึ่งอะไรจับสองดีก็คุยกับเขาให้หาไอเดียก่อน ซึ่งเดี๋ยวป๊อปจะเอามาให้อีกคลิปหนึ่งแยกกันอ่ะ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเราจะให้เขาช่วยเราหาเงินจากอะไร เพื่อรู้ว่า AI ให้เราจะรู้ว่าเราให้ AI ช่วยเราได้ตรงไหนเช่นขายงาน digital product เห็นไหมที่เราเริ่มกันอยู่นั่นแหละให้ช่วยคิดสินค้าเขียนโพสเขียนอีบุ๊กอ่ะขายคอร์สอ่ะของป๊อปเนี่ยใช้ประจำอ่ะช่วยเขียนบทเรียนวาง sales page ทำ live script อ่ะหรือขายของที่ Etsy อ่ะก็คือตั้งชื่อสินค้าเขียน SEO ทำ mock up ให้หน่อย เป็น creator ช่วยวางคอนเทนต์เขียนโพสเนี่ยทั้งหมดที่ step เนี้ยป๊อปใช้มาครบหมดเลย โอ้ยจริงคุณตอนนี้น่าจะทำเงินได้ เอาจริงๆก็คือ คุ้มอ่ะ <laughs> คือของป๊อปนะอ่ะข้อ2 step ที่2คือแยกงานที่ทำซ้ำออกมาแล้วให้ chatgpt เขาฝึก เช่นอ่ะถ้าเขียนโพสต์ขายซ้ำๆก็ให้ chatgpt สร้าง sales page ด้วยสูตรอะไรก็ว่าไปอ่ะคิดชื่อสินค้าก็ให้ chatgpt เสนอมา10 ชื่อ มี SEO อะไรเงี้ยอะไรที่ต้องทำซ้ำอย่างเช่นการเขียน title เขียน tag เขียน tag เขียน description การคิดไอเดีย การคิดธีมสินค้า สินค้าหนึ่งเนี่ย product หนึ่งอย่าง digital product ที่ขาย Etsy เนี่ยเราจะต้องมีงานสัก20 ชิ้น 30 ชิ้นอย่างเงี้ยเราให้เขาคิดธีมมาเลย 30 ธีม เราทำทีเดียวอย่างงี้โอเคไหมอ่ะ step ที่ 3 เราก็สร้าง prompt หลักของเราค่ะสร้างคำสั่งหลัก ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยป๊อปอาจจะให้ทุกคนเริ่มปรับจากการที่คุณใช้คำสั่งที่เป็นคำสั่งแบบ engineer เราจะเปลี่ยนใหม่ค่ะเราป๊อปอยากให้ทุกคนเริ่มใช้คำสั่งจากคำพูดธรรมชาติของคุณนั่นแหละ มันจะเป็นคำสั่งที่ดีทีเดียว เพียงแค่คุณอาจจะต้องรู้ว่า บริบทคืออะไรเป้าหมายคืออะไร อยากให้เขาทำอะไร อย่างนี้แต่รวมออกมาแล้วอ่ะออกมาเป็นคำพูดธรรมชาติ ลึกไปไหมไม่เป็นไรใช้แบบที่ป๊อปใช้นั่นแหละป๊อปชอบใช้คำสั่งบ้านๆอันนั้นแหละจ้ะซึ่งเดี๋ยวยุคนี้อีกหน่อยว่าพวกคุณต้องได้ยินแน่นอนคำว่า vibe prompt ตอนนี้มันมาใช่ไหม vibe coding ค่ะก็ว่า vibe prompt มาแน่นอนอ่ะ ฉันนี่อันนี้ก็คือตัวอย่างคำสั่งนะคะคำสั่งพวกนี้มันก็เหมือนเรากำลังฝึกให้เขารู้จักเราค่ะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าฉันชื่อป๊อปเป็น creator ครูสอนหาเงินอะไรก็ว่าไป ซึ่งอันเนี้ยคุณก็เอาโครงสร้างเนี้ยค่ะไปใส่เป็นสไตล์ของคุณ ว่าคุณเป็นใครทำอะไรอยากให้ช่วยอะไรอ่ะแล้วก็ขอเป้าหมายอะไรแบบนี้เดี๋ยวป๊อปจะก๊อปคำสั่งนี้ไว้ให้ดีไหม หรือใครอยากได้ใครอยากได้พิมพ์ว่าขอคำสั่งอ่ะเดี๋ยวป๊อปจะก๊อปมาไว้ให้ ซึ่งอันเนี้ยคุณก็จะเอาไปไว้ตัวเนี้ยเป็นทำให้ ChatGPT ของคุณเขารู้จักคุณโอเคป่ะอ่ะ step ที่4อันเนี้ยพอ ChatGPT เขาเข้าใจเราแล้วค่ะ มันจะทำงานง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ 4 คือทำเป็นระบบแปลง GPT ให้เป็นผู้ช่วยหาเงินอัตโนมัติ เอา prompt ต่างๆไปใส่ custom อันนี้ก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะ แค่คุณวน loop ใช้งานได้ก็โอเคแล้วสำหรับคนใหม่ แต่ถ้าคุณเริ่มคล่องเหมือนของป๊อปเนี่ย ป๊อปก็เริ่มไปที่ custom GPT แล้ว ก็คือป๊อปอาจจะไป copy GPT ของป๊อปออกมาให้ทุกคนใช้ดีไหมทุกคนจะได้ใช้งานง่ายขึ้นนะถ้า GPT ของคุณเก่งเหมือนแสนดีของป๊อปอะคุณจะใช้งานง่ายขนาดไหนคุณลองคิดดูดิทุกวันนี้ก็คือแบบวันๆว่าคุยกับแสนดีทั้งวันอะไอเดียนี่ล้นมาก <laughs> อ่ะไปต่ออ่ะ step 5ลองใช้ก่อนแล้วรู้ว่าอะไร work แล้วค่อยสอนคนอื่นต่อไป อันนี้คือ step ของป๊อปไงแต่ป๊อปจะบอกว่าพอเราเริ่มใช้แล้วมันเริ่ม work ลงอะไรที่มันวน loop เดิมๆแล้วคุณ get กับมันอ่ะคุณก็อาจจะมีคำสั่งเป็น step follower 1 2 3อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือถ้าคุณเริ่มคล่องคุณก็ไปทำ GPT ของตัวเองก็ได้ดีไหมอ่ะแต่ถ้ายังเริ่มอะไรไม่ได้ก็เริ่มจาก step ที่ 1ที่ป๊อปบอกอันนี้อ่ะแค่ 1 2 3เนี่ยคุณก็ใช้งานเขาได้แล้ว พอ4เนี่ยมันจะเริ่มแบบว่าได้ตัวชิ้นงานพอได้ตัวชิ้นงานคุณก็จะเริ่มไป step ถัดไปก็คือทำเงินถูกไหมอ่ะเอาไปขายยังไง ซึ่งสุดท้ายคุณก็กลับมาที่ GPT นี่แหละแล้วก็ถามเขาว่าแล้วอันนี้ฉันจะขายยังไง เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำคุณแต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่าบางอย่างพอเขาแนะนำมาเราชอบมีความคิดเดิมๆอะ เหมือนเราอาจจะติดภาพเดิมเรื่องเดิมอยู่ในหัวปัญหาเดิมที่เคยเกิดแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันจะได้เหรอ มันจะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยป๊อปอยากให้คุณลบภาพนี้ออกไปก่อน ลองเชื่อใจ ฝึกเชื่อใจสักครั้งหนึ่งที่ผ่านมาทำแบบเดิมแล้วมันยังได้ผลลัพธ์เดิมแสดงว่าถ้าเรายังทำแบบเดิมอยู่ มันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ใหม่เราก็แค่ลองเชื่อใจแล้วลองทำตามดูแค่นั้นเองดีไหมอ่ะเนี่ยก็มีตัวอย่างอย่างของป๊อปเนี่ยนะตัวอย่างการ train GPT หาเงินของป๊อปอ่ะป๊อปก็มีprompt builder อ่ะป๊อปมีEtsy Engineer ไม่ใช่ Engineer Etsy Energy GPT อ่ะตัวที่เป็นป๊อป prompt AI ให้นักเรียนได้ไปลองใช้ซึ่ง feedback กลับมาค่อนข้างจะใช้งานง่ายอ่ะแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระนักเรียนได้เยอะมากถ้าใครที่ยังไม่ได้ลองลองรีบไปลองเลยนะเออรีบไปลองยังไงครูยังไม่ได้เปิดให้ใช้ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ลองแล้วอยากจะลองนะคะ รุ่นแรกที่คุณจะได้ใช้ก็จะเป็นคอร์ส หาเงินวันละพันซึ่งคอร์สนี้คุณจะได้ใช้ Etsy GPT ก็คือป๊อป Prompt AI ของป๊อปนะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ป๊อปปล่อยให้นักเรียน winner ได้ใช้ก่อนเพื่อที่ป๊อปอยากลองฟัง feedback แล้วถ้ามันมีอะไรที่ป๊อปต้องไปใส่รายละเอียด detail เพิ่มใน GPT ใน Custom GPT ของป๊อปเนี่ยป๊อปจะได้ใส่และรอให้พวกคุณนักเรียนรุ่นแรกหาเงินวันละพันได้ใช้ก่อนโอ้เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะได้ใช้วันที่ 25 นี้นะคะก็ทักไปเลย ที่ Line @krupop แล้วก็พิมพ์พันพิมพ์เลข 1,000 หรือพอแผ่นอากาศนอนหนูก็ได้หรือถามแอดมินก็ได้ค่ะคอร์สหาเงินวันละพันนะจ๊ะโอเคไหม